โรงเรียนสุวรรณารามวิทยาคม เป็นโรงเรียนในกลุ่มที่ 3 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา กรุงเทพมหานครเขต 1 สังกัดคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนก่อตั้งเมื่อต้นปีพุทธศักราช 2494 จากเดิมมีโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งเดียว ชื่อโรงเรียนอมรินทร์โฆสิต ตั้งอยู่วัดอมรินทาราม ซึ่งถูกระเบิดช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง จึงยุบโดยสภาพ นักเรียนจึงต้องไปเรียนร่วมกับโรงเรียนมัธยมทวีธาภิเษก ครั้นจัดตั้งใหม่ วัดอมรินทร์ก็ไม่อนุญาตจนมาได้ที่ดินด้านหลังของวัดสุวรรณารามราชวรวิหาร ซึ่งนักเรียนปีแรกที่เปิดยังไม่มีอาคารเรียน และได้นำไปฝากเรียนที่โรงเรียนวัดชิโนรส จนกระทั่งได้อาคารเรียนหลังแรกปีพุทธศักราช 2495 เป็นอาคารชั่วคราว มีสองห้องเรียน เป็นนักเรียนชายล้วนทั้งสองห้องเรียน คือชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ที่เข้าใหม่ และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ที่ฝากไว้กับโรงเรียนวัดชิโนรส กระทรวงศึกษาธิการได้อนุมัติจัดตั้งโรงเรียนมัธยมวัดสุวรรณาราม โรงเรียนได้ปรับเปลี่ยนและพัฒนาขึ้นโดยลำดับ มีครูและนักเรียนเพิ่มจำนวนขึ้นทุกๆ ปี จากชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ซึ่งปีพุทธศักราช 2499 มีนักเรียนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 รุ่นแรก และกระทรวงศึกษาธิการมีโครงการปรับปรุง โดยทดลอง 4 โรงเรียนจาก 4 มุมเมืองได้แก่ โรงเรียนมัธยมวัดสุวรรณาราม โรงเรียนวัดรางบัว โรงเรียนบางกะปิ และโรงเรียนสตรีศรีสุริโยทัย โดยทั้ง 4 โรงเรียนนี้ได้เพิ่มหลักสูตรวิชาอาชีพเข้า เรียกว่าวิชาศิลปหัตถกรรมในปีพุทธศักราช 2501 และได้เปลี่ยนชื่อจากโรงเรียนวัดสุวรรณาราม เป็นโรงเรียนสุวรรณารามวิทยาคม เนื่องจากชื่อไปซ้ำและใกล้เคียงกับโรงเรียนประถมวัดสุวรรณาราม โรงเรียนเข้าโครงการสำคัญๆ ได้แก่ โรงเรียนแบบผสม โรงเรียนผู้นำการใช้หลักสูตรใหม่ปีพุทธศักราช 2524 โรงเรียนดีเด่นพระราชทานระดับชั้นมัธยมศึกษาขนาดกลาง โรงเรียนแกนนำหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช 2544 โรงเรียนนำโครงการมาตรฐานสากลในปีพุทธศักราช 2553 และได้รับผลการประเมินระดับ SCQA โรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 เปิดสอนตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานของกระทรวงศึกษาธิการ และเปิดวิชาเพิ่มเติมตามหลักสูตรสถานศึกษา ให้นักเรียนสามารถเลือกได้ตามความถนัดและความสนใจ มุ่งเน้นเตรียมเยาวชนก้าวเข้าสู่ในยุคไทยแลนด์ 4.0 และก้าวเข้าสู่การเป็นพลโลกในศตวรรษที่ 21 มีวิสัยทัศน์ว่า มุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะชีวิต รักการเรียนรู้สู่มาตรฐานสากล บนพื้นฐานของความเป็นไทย ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คติพจน์ อัตตธนา โจทยตานัง จงเตือนตนด้วยตนเอง คำขวัญคือ เรียนดี กีฬาเด่น เน้นกิจกรรม คุณธรรมเป็นเลิศ โรงเรียนสุวรรณารามวิทยาคม ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 1,289 คน มาจากบุตรหลานของคนในชุมชนที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม ฐานะความเป็นอยู่ และพื้นฐานของครอบครัวที่แตกต่างกัน จึงได้จัดการศึกษาแห่งความเชื่อที่ว่า คนเรามีความรู้ ความสามารถ ความถนัด และความสนใจที่แตกต่างกัน จึงส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เลือกเรียนตามความสนใจ มีหลักสูตรเพิ่มเติม หลักสูตรปกติ หลักสูตรเน้นภาษา หลักสูตรเน้นการประกอบอาชีพ และหลักสูตรเน้นกิจกรรมดนตรีและกีฬา
ดวงจิตสดใส ให้กลั่นกรองวินัยระเบียบดี กล้าเผชิญสังคม ให้สมเกียรติศักดิ์ศรีเรารู้หน้าที่ ต่อชาติศาสน์กษัตริย์ไทย
ปัจจุบัน นางสาวณกานดา พิชยาสัทธาภักดิ์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนสุวรรณารามวิทยาคม
ประเสริฐล้ำค่าใด ชำระใจ ใสดังดวงแก้วใสงาม